ตัวผู้200ครับ สวัสดีครับคุณช่องโฮม3425 Channel นะครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีการเข้าคู่นกนะครับ เมื่อกี้ลืม <laughs> สอนวิธีเข้าคู่นกนะครับ แบบเอานกตัว สมมุติว่านกตัวผู้กับตัวเมียเนี่ย มันไข่เสร็จแล้ว และลูกอ่ะมันไม่พอใจเรา เราอยากจะสลับ สมมุติตัวผู้เหมือนเดิม แต่เราอยากจะสลับตัวเมีย เราต้อง ไป จับ ใส่กรงเล็กๆ แล้วก็ไปไว้ที่อื่นนะครับ ก็เพื่อจะให้เขาเข้าคู่กันเดี๋ยว ผมพูดแล้วมันก็งงๆเนาะ เดี๋ยวไปฟังคุณพ่อเหมือนเดิมครับ พิธีกรก็คือคุณพ่อผม คุณออสนะครับ ไปกัน
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกับ คุณพ่อว่าเรื่องเอานกมาจับคู่กันนะครับ
เข้าคู่ใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เข้าคู่ใหม่ วิธีของบ้าน PK ก็มีวิธีเดียว ที่รวบรัดและก็เร็ว เราจะไม่ใช้การเทียบกรง เราจะไม่ ให้เขาอยู่ด้วยกันแบบกรงใหญ่ ถ้าสมมุติว่า เรามีนกตัวเดิมอยู่ที่กรงเดิมแล้วตัวหนึ่ง แล้วเราจะหาคู่ให้เขา เราจะต้องจับเจ้าตัวเนี้ยออกมา เพื่อไปใส่ไว้ในกรงเล็ก เราต้องหากรงไซส์เล็ก ถ้าประมาณ 30 เซนคูณ 30 เซนนะครับ เอาเจ้าตัวเนี้ยมาใส่ไว้พร้อมกับตัวใหม่ที่เรา หามาได้ใส่เข้าไปรวมกันเลย มันอาจจะมีกัดกันบ้าง แต่ก็มีวิธีการเบรกไม่ให้เขากัดกันคือ ป๊อกกี้ฉีดน้ำครับ
บ็อกซี่
ป๊อกกี้ฉีดน้ำถ้าเขากัดกันรุนแรง เราก็ใช้เจ้าเนี่ย ฉีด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 เอาไว้เบรกเวลาเขากัดกัน แล้วเราก็ต้องย้ายจากที่เดิมของเขา ไปไว้ที่ใหม่ก่อนคืนหนึ่ง
อย่างเอาไปไว้ข้างนอก
ใช่ครับไว้ที่ไหนก็ได้ไว้ชั้นสองไว้ห้องครัวไว้ห้องรับแขกโดยที่ไม่ได้อยู่ห้องเดิม
ไม่ได้อยู่ห้องเดิม
นะฮะแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นเราก็จับเขาทั้งสองคน สองตัวสองตัวมาใส่ในกรงเดียวกันเลย
นี่กรงแบบนี้
มันก็จะสำเร็จ แต่ถ้าพูดแล้วยังไม่เห็นภาพเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดู
ไปกัน
ไปดูกัน นี่คือขนาดกรงที่ผมบอก เป็นกรงวิวา
กรงวิวา
สำหรับบ้าน pkforpus สมมุติว่านกเดิมเรา สมมุติเป็นตัวนี้ เป็นเจ้าตัวผู้ก่อน บ้านอื่น
ตัวใหม่ที่เราหาได้มาจากบ้านอื่น
เราก็ นำเข้ามา แล้วก็ใส่รวมไปเลยในกรงวิวา ปั๊บ เสร็จแล้วถ้าเขาตีกัน เราก็ป๊อกกี้ฉีด
เหมือนเดิมนะครับ
ใช่ครับ แต่เราจะไม่ไว้ในห้องเดิมนะ เราจะต้อง
เราจะไม่ไว้ในห้องนี้
เอาไปไว้ที่อื่น คืนหนึ่ง
นู่นไปดูนู่น
เสร็จแล้วเช้ามาเราก็เอามาจับใส่กรงเดิม ทั้งคู่เลย เป็นอันจบสิ้นในการเข้าคู่ใหม่
กรงแบบนี้ ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเห็นมันกัดกันก็ใช้ฟ็อกกี้
ใช้ป๊อกกี้ครับ เอาไว้เบรก
อันนี้แค่จำลองนะครับ ไม่ใช่เข้าจริง ส่วนตัวผู้สีอะไรครับ
หรือใครจะ มาขอไปเข้าจริงเลยก็ได้นะครับ คู่นี้
ยังปล่อยอยู่นะครับ
ยังว่างยังว่าง
ตัวผู้
หัวใจยังว่างทั้งคู่ครับ ตัวผู้เป็น pied blue
ครับ ตัวเมีย
ตัวเมียเป็น pied blue turquoise
ขายของเก่ง
สายเฮฟสายเฮฟสายเฮฟเอาไปลุ้นได้
ค่าสินสอดขอไม่พูดนะครับ ไปเดี๋ยว
ทักมาแล้วกัน
ติดตามเพจนี้ได้เลย ไม่ใช่เพจ Facebook นี้เดี๋ยวขึ้นให้ ตัวผู้อยู่ แล้วคุณออไอคุณพ่อคิดว่ามีอะไรที่ เกี่ยวกับ forpus คนที่ยังไม่ค่อยรู้อีกบ้างครับ พวกมือใหม่
ก็จะทำอะไรล่ะครับ ก็จะทำสี ก็ เอาไว้มาบังคับได้ครับ
คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าใครดูแล้วและอยากลองทำตามทำได้เลยนะครับ เป็นสูตรของบ้าน PK เองเลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย